สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเช้าวันจันทร์นะคะ อาทิตย์นี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าอาหารดีมีประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะครูแอนมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมกันเลยค่ะ
เด็กต้องรู้ว่าอาหารที่ทานเข้าไป มีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของเรา อาหารทั้งห้าหมู่เด็กๆต้องทานทุกวัน ให้ร่างกายได้ประโยชน์ที่สูงค่า อย่างแรกโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนานา แป้งและน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เกลือแร่นั้นน้ำมาจากพืชผักหลากสี วิตามินที่ดีจากผลไม้ที่สมบูรณ์ สุดท้ายคือไขมันมาจากสัตว์และพืช ช่วยปรับความสมดุลให้ร่างกายแข็งแรง
นักเรียนรู้หรือเปล่า ว่าอาหารที่พวกเราทานเข้าไปมีประโยชน์อย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
อาหารที่พวกเราทานเข้าไป จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต สร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ ให้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งการเดิน การวิ่ง การเล่นกีฬา
แล้วช่วยอะไรอีกคะคุณครู
ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายในการต้านโรคต่างๆ ทำให้พวกเราไม่เจ็บป่วย และก็ช่วยทำให้การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายทำงานเป็นปกติ ขับถ่ายสะดวก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู
ซึ่งในแต่ละวันเราจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ จะทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรง
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กหลังจากที่ได้รับชมคลิปไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทานอาหารอะไรถึงจะทำให้ มีประโยชน์นะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะไม่เจ็บป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เพื่อนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ